แมวดิ
อ๋อทำไม
ถ้าดูตัวเดียวกันเหรอพี่กาย
มันไปนู่นเลยเหรอวะ
อุ้ย มานะ
จริงอะ
มาจริง
ทำไมแมวมันเถื่อนแท้
รอหน่อยว่าที่ยิง
เฮ้ยตอนนี้พี่โคโชคดีอะ
ทำไม
ได้ดาบเด็ดตั้งแต่ต้นเกมเลยอะ
ดีแล้ว
ก็บอกไงว่าโคตรดีอะ
ตอนนั้นได้นั่นแหละได้ขวานเพชร
ตั้งแต่เกิดเลยเหรอ
เออ
อ๋อพี่ก็เคยได้
นั่นเป็น วี พี ด้วย
อ๋อตอนนั้นเหรอ
เออ
ทำไมเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้พี่โคตรแหลกเลยอะ
หนูไม่แหลกเลย อยากเล่นเซิร์ฟพี่กายว่ะ
มันแบบไม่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 ใช่แหลกแบบนั้น หมายถึงแบบว่าแม่งเล่นแบบ
อันนี้จบเข้าเซิร์ฟพี่กายไหม
ไม่เอา ไม่อยาก
เล่นอะไรดีวะ
เอามีแป๊บนึงได้ไหม
เข้าไปเล่นเซิร์ฟเหมือนกัน
ไม่ไม่เออไม่เข้าไปเล่นเซิร์ฟตัวเองก่อน
เข้ามาไหมล่ะ
ไอ้ยมิกมิกมิกไปเล่นเซิร์ฟหากล่องก่อนก็ได้มิกมิกแบบมิกไปเล่นเซิร์ฟมันนั้นก่อน
อันไหนวะที่มันเป็นเอ้ยอันไหนอะพี่กาย
มิกออกแล้วเหรอ
เออเข้า
เข้าเข้าเซิร์ฟใช่ไหมต่อ
ใช่เข้าเซิร์ฟ กำลังจะเข้าหากล่อง จะไปเล่นไอ้มินิเกมนั้นน่ะที่แบบตัวยักษ์ใหญ่อะแล้วมันให้บวกกันอะ มันมีแบบ
เออ
มันไม่มีทุบเตียงใช่ไหม
ไม่เอ้ยมีนะเว้ยเบสบอลในอันเนี้ยแต่ว่าแม่งไม่มันพี่ไม่ชอบ
มีเหรอ ไหนอันไหนพี่ไก่ ขอเล่นหน่อยอยากเล่น
อันหนึ่ง
อันนี้หรือเตียงอะ
เฮ้ย
บางอันหรือเตียงอะเหรอ
ใช่อันหนึ่งมันจะเขียนอยู่ข้างบนนะว่าเบสบอลมันก็อ่านเอาดิ
โอเค หารูปถือเตียงก็พอ
ไม่รู้ว่ามันถือเตียงหรือเปล่านะนี่พี่ไม่รู้นะพี่จำไม่ได้ ไป
อันนี้ป่ะเนี่ยเบสวอล
มึงอ่านเอาสิ เออนั่นแหละ
เตียงไม่มันแล้วแต่ขอเป็นเตียง เข้าแล้ว น้ำสวยว่ะ ถ้าน้ำสวยจริงหนูเล่นแหละ ตุ๊ดดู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  เข้าไปต้องใส่ไอพีเลยไหม
ไอพีใส่น้ำบ้าเลย
เขาเล่นเลยเดี๋ยว จะได้แล้วจะได้แล้ว ขอให้อยู่อ้าวเดี๋ยวนะ เข้ามาแล้วอันไหนพี่กายก็ไปตามกดป้ายใช่ไหม มันก็จะเป็นเบสบอล
ก็ก็เหมือนหากล่องนั่นแหละ
เซิร์ฟไหนนะ
อยากเล่น ยู เอส ซี Run มากเลยเนี่ยอยากเล่น ยู เอสซี Run ว่ะ
เฮ้ยมันมีประตูเข้าได้ใช่ไหมเนี่ย
เข้าได้มันก็จะสุ่มห้องให้
แล้วเราจะไปเล่นนี่เนี่ยใช่ป่ะพี่บอ
เวทวอลเออ
เข้าดีกว่า
พี่ไม่ชอบอ่ะมัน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 ยังไงไม่รู้อ่ะไม่ชอบไม่ไม่ชอบเล่นเบสบอลอยู่แล้วด้วยเป็นคนที่ไม่ชอบเล่นเบสบอลไม่รู้ทำไม มันยืดยาวมันน่าเบื่อ มิก เดี๋ยวดิ
เฮ้ยมึงก็โดนกูล่อ
สวัสดีว่ะ
ดีไปดีไปดี กูขอกูขอกูขอละกูขอ โอ้พี่กายบอกไม่ไม่ใช่มันบอกมึงแฮกป่ะเนี่ย
แหกบ้าเลยล่ะ
โอ้ยประตู
เขาเรียกว่าโหดจริงเว้ย
หมดจริงกระทิงแดง
กระทิงแดงก็มา
ตีดตีดนายเข้าสีเลยมา
ขอโทษสตีฟเราไม่ได้ตั้งใจ
เข้า
แต่เจตนาเล็กๆ วันจะรู้ โอเค มาโอเค อืมมิกพี่พี่ฟูโซ่อะ แม่งแบบมีถุงเท้าเหล็กแค่อันเดียวอะแม่คิดว่าพี่เป็น เอ็ม วี พี แบบแบบมีขวานเพชรตั้งแต่เกิดมั้ง ไม่ใช่พี่ห่าวเอง
ห้องนี้มันเบสบอลมันเต็มเท่าไหร่
ไม่รู้อะ
ไหน
ไอเบสบอลพี่ก็อยากเล่นนะเว้ยลองไปเล่นดีไหมพี่ตอนนี้จบพี่เล่นนะ มีมีรอพี่ก่อนมีมีวิ่งเล่นอยู่แถวนั้นก่อน
อืม
ไปเล่นเบสบอลดีกว่า
หนูเข้าไม่ได้หนูไม่รู้เข้าไหน หนูฮึกเหิมมากฮึกเหิมที่อยากจะเล่น
อยากเล่นอะไรขนาดนั้นมันไม่มันอะไรขนาดนั้นหรอก
วิโลกฮึกเหิมเล่นเบสบอล
ชอบเบสบอลขนาดนั้นเลยเหรอวะ
อ๋อ อืม มันจะแบบอันที่มันต่อไปแบบ แบบแล้วต่อไปกลางอ่ะ
แล้วมีกล่องอะไรหรอ
อืม
นั่นมันสกายวอล
เอ้ยไม่ใช่ ทิศเดียงต่อไปแบบว่าแล้วไปเอาของตรงกลางพวกเอ้ยไม่ใช่
เมื่อก่อนพี่ชอบเล่นเบสบอลนะเว้ยทำไมเดี๋ยวนี้พี่เบื่อไม่รู้
พวกทอง
แม่งยาวมั้ง
พวกทองอะไรพวกเนี้ย
เหลืออีกสามนาทีป่ะ player player อีกสามคนดาตอนนี้ไม่รู้พี่คิวไปกี่ตัวเนี่ยเยอะมากเอาง่ายๆเยอะอะ
โอ้โห อื ม
ไม่มากหรอกแต่ก็เยอะ
ถ้าเราเข้าไปเล่นก่อนแล้วทีนี้กลับมามันก็จะอยู่ที่หน้าที่นี้ใช่ไหม
ดูตะวันจะรู้เอ้ยเหลือ player สองคนว่ะเอาว่ะ
สมมติพี่กายสมมติเราเข้าไปแล้ว
เอาว่ะ เอาว่ะ มา
สมมติแบบว่าเราเข้าไปแล้วใช่ไหม
จิบหายแล้ว เดี๋ยวไปสนใจอันเมื่อกี้นี้
เข้าไปขอเข้าไปเล่นก่อน
ห้องแม่งเต็มหมดเลย
แล้วสีอ่ะ
อะไรสีคืออะไร
ไม่ไม่ใช่ดิที่มันให้เข้าเนี่ย
ห้องแม่งเต็มหมดเลยอะ
สมมติว่าเราเข้าไปแล้วอะ เข้าได้นะสมมติถ้าเข้าไปแล้วอะแล้วมันออกมาแล้วแบบมินิเกมจบอะก็จะมาออกมาตรงไม่ได้ออกไปหากล่องใช่ไหม ออกอยู่แค่ตรงนี้ใช่ไหม
เออ แต่แต่ถ้าออกออกจากออกจากเซิร์ฟแล้วก็เข้าเซิร์ฟใหม่จะไปตรงหากล่องเข้าใจไหม
เข้าใจ
เซิร์ฟนี้แม่งไม่มี skyball แล้ว แต่ว่าพี่ไม่ค่อยชอบมันยังไงไม่รู้อะ
คนเมื่อไหร่จะเต็มเอ้ยเมื่อไหร่จะ ไม่เต็มอยากให้คน ยังเยอะแล้วมันเข้าไปพร้อมกันหมดเลยแต่เจ๋ว
แต่แจ๋วคืออะไรแต่แจ๋ว
ผงเข้าได้ไหมวะ
ก่อนดีเข้าได้เข้าได้ประตูอะผมเป็นประตูอะ
ไม่ใช่ประตู
แต่ว่าเข้ามาจะสุ่มห้องให้หรือเปล่าเพราะว่าคนมันห้องมันเต็ม ห้องมันน้อยพี่ไม่ค่อยชอบ อีกหนึ่งนาทีว่ะ เอาว่ะ วันนี้ดวงตะวันเรา ว่างบงนี้ เราชอบไปกันนะ
โอ้แค่ห้องแม่งก็หมด
เฮ้ยมีเจอเจอได้อีกคนหนึ่ง ชิบหายแล้ว
อุ๊ย
ตกไปเลือดกูหมดไหมเนี่ย โอ้ยเลือดไม่ลดว่ะ Come on guy โอ้โหแม่งชุด โอ้สบายว่ะ อ้าวชนะ จี จีครับผม
ได้ออกเลยเข้ามา
โอเคบ๊ายบาย